ผมสีดอกเราเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณบรรจุต้นทางลอยเวียนอาศัยนักเรียนตามสา ลา เดือนละพันจนปัจจุบันโอ้ เงินว่าสองให้โอ การศึกษาเอาลงตั้งบ้านเอาการเอางานบ่กินรู้ สิ้นเดือนกันมาต้องบกมือลาจากอาชีพ อยู่บ้านซื่อๆได้บ่บูน้องชีวิตครูไว้ เกษียณ ลาละเด้อว่าที่เชื่ออาจารย์แฝงชุดกากี ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายพรางว่าชอบเสียทีภูมิใจ ที่มา ลาละเด้อว่าที่เชื่ออาจารย์แก่ชุดกากีที่ภูมิฐานดูผลงานลูกศิษย์ได้ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายพรางวางชอบเสียทีภูมิใจ ที่มาเป็นครู บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มี รุ่นลายพรางวางชอบเสียทีภูมิใจดี มา เป็นครู
ใช่
ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่
โย ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านมากเลยที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะภาพออกมาสวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะเป็นการแสดงโชว์นะคะ มอบเป็นของที่ระลึกให้กับผอ.ของคะจากคณะครูโรงเรียนบ้านท่าแดงนะคะ ก็อาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างนะคะ ขอ ซ้อมแบบ วันเดียวนะคะ ซ้อมวันเดียวเพื่อมอบให้เป็นการเซอร์ไพรส์นิดนึง
คุณนะ คุณนะ แต่ละคนเนี่ย
โอ้ ขอเสียงปรบมือดังๆ อีกรอบหนึ่งค่ะ นะคะ ก็อย่างว่านะคะ ก็ <laughs> ซ้อมวันเดียวนะคะ กะว่าจะเซอร์ไพรส์ ผอ. นิดนึงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคะ เรียนเชิญท่าน ผอ. ธนัท หงโม่นะคะ ขึ้นมาบนเวทีอีกหนึ่งรอบนะคะ <laughs> ไม่อยากจะพูดนะคะว่ารออะไร <laughs> พอดีว่าคุณครูยากจนค่ะ ช่วงนี้คุณครูขอค่าชุดคืนนะคะ <laughs> อ่ะ ขออนุญาตนะคะ พ่ออ๋อยนะคะ รบกวนเปิดไฟโดมให้ด้วยนะคะ ผอ. บอกว่าถ้าทำให้ก็จะมอบนะคะ ทิปหนักๆ ให้หนึ่งซองนะคะ <laughs> อ่ะ แล้วก็จะเป็นการมอบของรางวัลนะคะ ให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านท่าแดงของเราด้วยนะคะ ที่มารำนะคะ ให้กับ ผอ. แล้วก็ป้าแจ่มในวันนี้ด้วยนะคะ อ่ะ เด็กๆ ลูกเด็กๆ อ่ะ นักเรียนลูก นักเรียนออกมาหาคุณครูหน่อยลูก ขอตัวแทนรับมอบหนึ่งท่านนะคะ ก็เสร็จนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เป็นคุณครูพลอยนภัส วิสารยาพลนะคะ มอบของอะไรค่ะ ก็ได้มาสองซองนะคะ <laughs> สำหรับเจ้าชุดในวันนี้นะคะ อ่ะ ลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นมอบนะคะ รางวัลให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านท่าแดงนะคะ ที่มารำโชว์ในวันนี้ด้วยนะคะ เกษียณทั้งสองท่านนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นคุณครูพรณพัฒน์ วิสารยาพลนะคะ มอบซองให้กับเด็กๆ นะคะ มอบรางวัลเล็กๆ น้อยๆ ให้กับพวกเราในวันนี้นะคะ ก็ในช่วงพิธีการก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ